ฉันชื่อครีมค่ะ เป็นดีไซเนอร์เสื้อผ้าสาว plus size ฉันมีพี่สาวฝาแฝดชื่อเค้กค่ะ ชีวิตฉันกับเค้กน่าจะเดินกันคนละทางเลยล่ะค่ะ
วันนี้ฟรีบาร์ค่ะ
การประกวด Young Designer Competition จัดขึ้นเพื่อหาดีไซเนอร์หน้าใหม่
ปีนี้คุณตุลเป็นกรรมการนะดิ
คุณตุล
แกขึ้นไป present แทนฉัน ฉันจ้างแกแค่ สาม เดือนเอง ฉันเชื่อนะคะ คอลเลกชัน Spring Summer จะตอบโจทย์ลูกค้าทุกคนที่มองหาความเป็นตัวเองได้แน่นอนค่ะ ฉันชอบคุณตุล
ฉันชอบคุณตุลเหมือนกันน่ะ
แกจะแข่งกับฉันใช่ปะ
ฉันเสียเวลามากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว
ฉันจะช่วยล้ม Dreamer
เราก็ win-win กันทั้งคู่
ดูทีวีช่องวัน สามสิบเอ็ด ดูออนไลน์แอป วันดี